สวัสดีค่ะ จากบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าจะมาไขข้อข้องใจสำหรับลูกค้านะคะ ที่ถามเข้ามาหลาย ๆ ท่าน ว่าถังกรองของบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีนะคะทำไมถึงออกแบบถังกรองมาโดยใช้ filter mat เพียงอย่างเดียว แค่แผ่นเดียวมันเพียงพอแล้วหรอ แล้วหินภูเขาไฟใส่เพิ่มได้ไหมทำไมเราถึงไม่เลือกใส่สำหรับถังกรองนอกนะคะ ลูกค้าทางเราเนี่ยออกแบบขึ้นมาเนี่ยเพื่อรองรับในการใช้งานสำหรับลูกค้าที่ไม่มีระบบสะดือจริง ไม่มีระบบกรองจริงนะคะ ตัวนี้เราทดสอบแล้วลองใช้แล้วนะคะว่าออกแบบมาแบบนี้คือเอื้อประโยชน์สูงสุดให้กับลูกค้านะคะสำหรับสินค้านะคะ ลูกค้าสั่งซื้อถังกรองนอกเนี่ยลูกค้าดูให้ดีนะคะ ระวังจะไปเจอสินค้าลอกเลียนแบบนะคะ บ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีนะคะ ทุกชิ้นที่เราทำไม่ว่าจะเป็นสะดือเทียม skimmer หรือว่าถังกรอง เราไม่เคยลอกเลียนแบบใครนะคะ งานทุกอย่างเราออกแบบเองทำเองแล้วก็จำหน่ายเองนะคะ ก็คือว่าไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นทำแล้วดีจะมาสักเอานู่นใส่นี่ใส่เข้าไปเยอะๆ เพื่อให้มันดูเหมือนว่าเยอะขึ้น แต่ไม่คำนึงถึงว่าเวลาลูกค้าเอาไปใช้ประโยชน์แล้วมันดีไหมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเล่าที่มาที่ไปผ่าไส้กรองให้ลูกค้าดูว่าทำไมถังกรองของเราถึงมีแบบนี้ แล้วทำไมเราถึงไม่ใส่หินภูเขาไฟ อันนี้คือคำถามที่โดนถามประจำเลยว่าหินภูเขาไฟใส่ไม่ได้หรอ ไปเห็นที่อื่นเขาใส่มาแล้วทำไมของเราไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังค่ะ เดี๋ยวยังไงขอขายของนะคะสำหรับชุดนี้ที่เห็นนะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อได้ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษให้อีกนะคะ เดี๋ยวจะมาผ่ากองให้ดูค่ะว่าตัวถังกรองของเรานะคะ เป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวดูที่ตัวกรองนะคะ อันนี้คือถังกรองที่เราผ่าตัวกลางให้ดูนะคะ เริ่มต้นเนี่ยน้ำของเราจะเข้าด้านข้างคือด้านล่างตรงนี้นะคะ บังคับน้ำเข้าล่างแล้วก็ดันขึ้นบนออกมาด้านนี้ใช่ไหมคะ ด้านล่างนี้เราไม่ใส่อะไรเลย ปล่อยว่างไว้เพื่อพื้นที่ในการเก็บขี้ปลาตกตะกอนเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ผ่านตัว filter mat หนึ่งแผ่น แล้วก็ผ่านตัวใยใยแก้วนะคะ แล้วก็จะมีตัวหลอด ยู วี อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยกำจัดเรื่องตะไคร่เซลล์เดียวนะคะทำให้เขาหยุดเจริญเติบโตแล้วลูกค้าที่เจอปัญหาเรื่องน้ำเขียวเนี่ยใส่ตัวนี้จะช่วยให้ได้ผลได้มากขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ผ่านเป็นน้ำดีออกมาสามรูข้างบนนี้นะคะ สำหรับ ตัว ระบบกรองเนี่ยของเราจะมีประมาณนี้ กรองจะบังคับหยาบขึ้นละเอียดนะคะสำหรับการใส่ถ้าหากว่าเราเอาหินภูเขาไฟใส่เข้าไป มันก็ต้องใส่ข้างล่างถูกไหมคะลูกค้า นี่ค่ะ เมื่อใส่ข้างล่างไปแล้ว มันใส่ข้างบนไม่ได้แน่นอน เราต้องใส่ตัวจากข้างล่างแบบนี้ใช่ไหมคะ น้ำก็จะเข้ามาผ่านหินภูเขาไฟ ผ่าน filter mat ผ่านวัสดุที่เราใส่เข้าไปแล้วก็ออกเป็นน้ำดี อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะ ทุกอย่างก็คือยังเป็นการทำงานปกติ แต่มันจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเวลาลูกค้าล้างกรองค่ะ พอล้างกรองปุ๊บลูกค้าเปิดวาล์วข้างหลังใช่ไหมคะ หลังถังอันนี้เปิดวาล์วปุ๊บปล่อยน้ำขี้ปลาทิ้งแล้วฉีดเอาใยแก้วออกทิ้งนะคะสำหรับใยแก้วมันจะใช้ใหม่ไม่ได้ แล้วเราก็ใช้น้ำฉีดด้านบนใช่ไหมคะขี้ปลาตกลงมา ออกด้านหลัง แต่ว่าติดนี่หินภูเขาไฟ หินภูเขาไฟจะเป็นตัวสะสมเชื้อโรคอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าขี้ปลาเนี่ยที่เราเว้นว่างไว้เพื่อให้เขาออกทั้งหมดถูกไหมคะลูกค้า แต่เมื่อเขาออกมาเจอหินภูเขาไฟ มาขวางน้ำขวางขี้ปลาทำให้การล้างทำความสะอาดไม่สะอาดเป็นอย่างที่เราต้องการแล้ว ทีนี้ทำยังไงก็ต้องรื้อเอาทุกอย่างออก แกะ อันนี้ออกแกะใยแก้วดึงฟิลเตอร์ mat ออกมาให้หมดเพื่อที่จะยกหินภูเขาไฟเจ้าปัญหาตัวนี้ออกมาล้างข้างนอก แล้วลูกค้าก็ประกอบเข้าไปใหม่ เมื่อมันเป็นแบบนี้การทำงานการทำความสะอาดถังกรองลูกค้าก็จะไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่เราไม่เอามาใช้นะคะ ลูกค้าแจ้งเลยใครที่ใส่อยู่แล้วประสบความยุ่งยากไม่ต้องใช้หรอกค่ะลูกค้ามันไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเอาจริงๆเลยคุณสมบัติของตัวหินภูเขาไฟเนี่ยเขามีหน้าที่ในการเป็นรังจุลินทรีย์ซะส่วนใหญ่ ถ้าถามว่าฟิลเตอร์เมทก็มีหน้าที่ในการเป็นที่อยู่ของรังจุลินทรีย์เช่นเดียวกัน ซึ่งคุณสมบัติเหมือนกันแต่ฟิลเตอร์เมทมีคุณสมบัติที่ดีกว่าเพราะว่าความพุนเขาเยอะกว่าเห็นไหมคะ แล้วก็เขามีการถักถัก ถักทอใยที่หนาแน่นกว่า ซึ่งหินภูเขาไฟเนี่ยพูดตรงๆว่าราคาก็ไม่แพงมากแล้วประโยชน์ของเขาที่ได้รับเนี่ยมันน้อยมากเมื่อเทียบกับตัวแผ่นฟิลเตอร์เมทแผ่นนี้นะคะ หากลูกค้านะคะต้องการไม่อยากใส่ใยแก้วขี้เกียจแบบว่าคอยล้างกรองแล้วต้องมาเอาใยแก้วทิ้งบ่อยๆเราก็จะแนะนำให้เพิ่มฟิลเตอร์ mat ตัวนี้นะคะ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งแผ่นเข้าไป อีกหนึ่งแผ่นเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นสองชั้นแบบนี้ แล้วเวลาลูกค้าล้างกรองก็ฉีดน้ำทิ้งอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องคอยแกะเอาใยแก้วทิ้ง อันนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลาลูกค้ามากขึ้นด้วยค่ะ แต่หลักการของเราก็คือมันต้องมีหยาบแล้วก็ขึ้นละเอียดนะคะ ถ้าใช้หนึ่งแผ่นอาจจะจำเป็นต้องใช้ใยแก้วด้วยอีกหนึ่งชั้น เพื่อที่ทำให้การกรองมันผ่านการละเอียดมากขึ้น แต่ถ้าหากไม่อยากให้อ่าถ้าหากว่าไม่อยากค่อยคอยเอาใยแก้วทิ้งก็ใส่สองชั้นพอใส่สองชั้นการกรองก็จะละเอียดได้ดีแล้ว ตัวนี้ก็คือใยแก้วไม่ต้องใส่ค่ะ ส่วน skimmer นะคะ ลูกค้าของเรานะคะ ตัวนี้ที่เราอยากจะนำเสนออีกอย่างหนึ่งก็คือผลิตโดยบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีเช่นเดียวกัน เราได้ทำการตัดบิดเกลียวนะคะ ลูกค้าทุกชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะดู skimmer ของเราตัดงานเนียนนะคะ สวยไม่มีการที่จะมาทำบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะคะ แล้วก็ตัดบิดเกลียวแบบนี้ทุกซี่ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ จะมีการเชื่อม ติดระหว่างท่อสองอันนี้ไว้ให้ลูกค้าก็คือพูดง่ายๆไม่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหลุดหลุดเวลาเสียบเวลาอะไรนะคะ ก็คือว่าทำมาอย่างมาตรฐานเลยค่ะ แล้วก็สีที่ใช้ก็จะเป็นสีอย่างดีนะคะ เป็นสีเงา เราไม่เลือกใช้สีด้านนะคะ เพราะสีด้านทำให้ขี้ปลาไหลลื่นไม่ดีค่ะ เพราะว่ามันจะมีความสากมันก็จะติดตามซี่นะคะ แต่สีเงามันจะลื่นกว่าอ่ะค่ะ อันนี้นะคะคือคุณสมบัติที่บ้านปลาคาร์ฟอุทัยมีที่เราจัดทำขึ้นมาให้ลูกค้านะคะทำเพื่อเอื้อประโยชน์สูงสุดค่ะ ไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นทำแล้วดีแล้วทำตามยัดอะไรเข้าไปก็ไม่รู้นะคะ ลูกค้ายังไงรบกวนพิจารณาด้วยนะคะ สั่งซื้อถังกรองนอกนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อกับบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีนะคะ สินค้าของเรานะคะ ได้ผ่านการทดสอบแล้วว่าชุดไหนเหมาะกับบ่อขนาดไหนนะคะแล้วลูกค้าจะต้องการ สอบถามว่าบ่อของตัวเองเหมาะสมขนาดไหนก็เข้ามาเลือกดูเลือกใช้ได้นะคะแล้วก็หลอด ยู วี นะคะลูกค้าของเราอีกอย่างหนึ่งนี่เราเลือกใช้ให้ลูกค้าเป็นตัวเก้าวัตต์นะคะเก้าวัตต์ขนาดแล้วก็มีมอกรองรับให้ด้วยนี่นะคะก็คือว่าไม่ใช่ ยู วี ธรรมดาที่จะเอามาใช้อยู่กับน้ำแล้วจะทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจนะคะเพราะ ยู วี ต้องจุ่มในน้ำเราก็เลือกตัวที่มีมอกรองรับมาให้นะคะสำหรับชุดถังกรองนะคะลูกค้าทั้งหมดนี้นะคะจะอยู่ที่ที่ลูกค้าเห็นนะคะเป็นชุดสามสิบลิตรรองรับบ่อ หนึ่งถึงสาม ตันในชุดนี้นะคะจะขายอยู่ที่ราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะลูกค้าจะได้รับถังกรองพร้อมวัสดุไส้กรองแล้วก็ตัวปั๊มน้ำตัว ยู วี เก้า วัตต์มีมอกแล้วก็ตัวใยแก้วสะดือสองตัวแล้วก็ skimmer หนึ่งตัวนะคะสินค้าจากบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีทั้งหมดค่ะแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับวันที่ เดือนนี้ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะลูกค้าเพิ่ม filter mat อีกหนึ่งแผ่นเราลดราคาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าสนใจเข้ามาสั่งซื้อ filter mat ตอนนี้นะคะลดราคาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเหลือ จากราคาเต็มปกติลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะถ้าลูกค้าสั่งซื้อไปพร้อมกับชุดกรองเพิ่ม filter mat ก็ลดราคาให้นะคะ แล้วก็สำหรับถังกรองของบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีก็จะมีหลายๆรูปแบบอยู่นะคะนอกจากหนึ่งขั้นตอนแล้วก็จะมีสองขั้นตอนตัวสามสิบลิตรนะคะแล้วก็หกสิบลิตรก็มีนะคะลูกค้าตัวนี้เป็นหนึ่งและสองขั้นตอนค่ะให้ลูกค้าสามารถเลือกใช้กับบ่อให้เหมาะสมกับขนาดบ่อที่มีได้นะคะแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรก็มีนะคะลูกค้าแต่ตัวนี้คือยังไม่ได้เจาะทำเพราะว่าเตรียมไว้สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะวันนี้แม่ค้าขอจบเพียงเท่านี้นะคะลูกค้าถ้าหากว่ามีข้อสงสัยประการใดก็ติดต่อเข้ามาสอบถามปรึกษากับเราได้นะคะขอบพระคุณค่ะ